สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wake Up Ruj นะครับพอดีว่า Fortnite มันเปลี่ยนซีซั่นเนาะก็มันเป็นธรรมเนียมของช่องอยู่แล้วแหละ ที่จะต้องมาปลดล็อกอ่าหนึ่งร้อย part นะครับผมมาดูกันว่าอ่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมในซีซั่นนี้มีอะไรมากันบ้างสกง skin ใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปไปดูกันเลยนะครับใส่แว่นก่อนแว่นกรองแสง OPHTUS ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องผมนะทุกคนแค่กดไลค์แค่นั้นเองกดไลค์หรือว่าถ้ายังไม่เคยกดติดตามก็ช่วยกดติดตามกันกันนะนะครับผมนะง่ายๆเลยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนการเติมครั้งนี้นะครับผมนะหรือว่าสนับสนุนต่อไปเรื่อยๆนะครับแค่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ช่วยกันกดไลค์แค่นั้นเองครับจะขอบคุณมากๆเลยหรือว่าอยากสมัครสมาชิกก็ได้นั่นเองนะครับโอเคเอ่อทำการซื้อตกลงปั๊บ สองพัน บาทนะครับแหมเสียเงินอย่างรวดเร็ว เราก็จะได้ มาแล้วครับ V-Bucks หมื่นห้าพัน โอเคครับนี่ก็เป็นหน้าตาของภาพโปรโมท Battle Pass ซีซั่นใหม่นะครับผมมี skin เท่ๆ เยอะเลยนะทุกคน แล้วก็มีคำว่า Coming Soon เนมา เจ อาร์ ด้วยก็คือเดี๋ยวจะมีตัวละครเนมานะครับที่เป็นนักฟุตบอลระดับโลก ผมชอบมากนะคนนี้เก่งมากๆ แต่เสียดาย ล้มเก่งไปหน่อย แต่ว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาปรากฏตัวใน Battle Pass ซีซั่นนี้นะครับ มาเป็น skin เกม Fortnite นะ Free Fire มีโรนัลโดนะครับ Fortnite ก็มีเนมา <laughs> นี่นะครับ ผมจะซื้อในราคา สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วเขาจะแถมอีก ยี่สิบห้า เลเวลนะ วันนี้เรามาปลดล็อก หนึ่งร้อย นะครับผมไม่ต้องห่วง ยังไงเราต้องจัดหมดอยู่แล้ว Let's go ว้าว โอ้ skin part แรกเหรอ ช่างบันช่างบันช่างบัน โอเค เรามาไล่ดูแต่ละ skin กันนะครับ ใน Battle Pass ซีซั่นนี้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะ Agent Jones เลยตัวแรกนี่ตัวละครดำเนินเรื่องของซีซั่นนี้นะฮะ โอเค เราก็ข้ามอันที่ไม่สำคัญไปเนาะเฮ้ emote ถูพื้น ก็ loading screen นะครับ สวยงาม กระเป๋าหลังคันธนู อันนี้เป็น quest นะครับเลเวลสิบสี่ เป็น quest ไว้เอ่อปลดล็อก skin มั้งเนาะน่าจะใช่นะฮะแล้วก็นี่ลาล่าครอฟว่ะจากเรื่อง Tomb Raider นะครับที่เป็นเกมก็เป็นหนังด้วยนั่นเองนะแนวผจญภัยนะครับโอเคต่อนะครับก็มีที่ขุดนะแล้วก็ท่าโดดร่มว่ะ แต่นี้ฟรีนะฮะเอ้ยสวยงามมี flare ด้วยถือ flare โดดลงมาแล้วก็ท่าตีลังกาเหรอ เฮ้ยสุดยอด ท่านี้เอาไว้หลบกระสุน เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งเออเอาไว้ใช้งานได้นะมีประโยชน์มีประโยชน์ ล่ม ล่มขาดอันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งนะฮะคนละหน้ากับตัวนี้นะ อันนี้จะแบบแนว สองพันยี่สิบ นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น สองพันสิบ นะครับ สิบ ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อัปเดตนะฮะเป็นยุคเก่า แล้วก็ skin ปืนนะครับ skin ปืนจูราสสิกโอ้แนวจูราสสิกอ่า ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์นะฮะไม้ขุด chainsaw นะฮะ เออ เท่ดี แล้วก็สกง skin ทาราน่าว่ะ อย่างจ้าบอ่ะทุกคน ร่มสุดเท่ การ์ดดิสทรีถ้าเล่นไพ่ว่ะ เฮ้ย อย่างเฟี้ยว โอ้โห Now you see me ปะนี่ ต่อมาครับที่กำลังฮิตกันในตอนนี้นะครับ ประเทศไทยนี่เล่นกันมันเลย สเก็ตบอร์ด <laughs> อันนี้เซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้เป็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็ถ้าโดดร่ม เป็นแบบขนนกนะฮะ โดดลงมา แล้วก็อัปเกรด skin นะครับทาราน่า Extinction Armor สวยอะ นี่ไม้ขุด Crystal Axe จ้าบ skin ปืน มีอักขระด้วยนะฮะ อักษร rune นะครับ ร่มนะครับ ร่ม โอ้ร่ม ธรรมดาไป คิดอะไรไม่ออกแล้วเหรอ อยากให้เฟี้ยวกว่านี้ กระเป๋าหลังครับ กระเป๋าหลัง เชดเป็นแบบ คัมภีร์อะคัมภีร์เวทอะไรอย่างเงี้ยสุดยอด นี่ครับ ถ้าโดดร่มสวยงาม Chroma Frame ว้าว แล้วก็ skin สุดเท่ของซีซั่นนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเท่สำหรับผมนะ เท่ที่สุดสำหรับผมนะ skin นี้ skin แรสนะครับ ไม่ใช่ใน อาร์ โอ วี นะ คนละตัว <laughs> ในตัวอย่างคลิปที่แล้วนะทุกคนจะเห็นในร่างสีม่วงของมันนะ โคตรเท่นะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นร่างม่วงนะ ต้องน่าจะต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ อ่า แล้วก็นี่ฮะ ถ้านั่งสมาธิ นี่เรียกอักษร rune มา Dream Stain Dream Stain เพิ่งดู WandaVision จบนะฮะ นึกถึง WandaVision เลย ถ้าโดดร่มลำแสง กระเป๋าไข่ เอก้าว่ะ ร่มไก่นะฮะ เป็นไก่ที่หัวยังไม่โผล่ <laughs> เป็นลูกไข่ก่อน โอเค แล้วก็ skin สุดฮาประจำซีซั่นนะครับ ชาร์กเหรอ โอ้ เจ้ากุ๊กไก่ ลูกเจี๊ยบน่ารัก เท่ โคตรเท่เลย แล้วก็ท่าอะไรเอ่ย อุ้ยชอบมาก จิกจิกจิก Boost and Cat นะครับ เป็นท่า beatbox โคตรเฟี้ยว อ่าไม้ขุดไก่เหรอ ดัมไม้เหรอ ดัมไม้ <laughs> ไม้ตีกลอง นี่เป็น skin ปืน โอ้โห น่ารัก skin ปืนน่ารักโอเค แล้วก็กระเป๋าหลัง สเลิฟนะฮะ ก็เป็นร่างสเลิฟเหรอ คิดได้ไงเดี๋ยโอ้โห อันนี้ไม่ชอบเลย เพลง แล้วก็อันนี้ได้ฟรีนะครับ สเปรย์พ่นกำแพง นี่ทุกคน ล่มเหยี่ยว โคตรเท่ วาร์ปออกมาจากประตูมิติ แล้วก็ skin ปืนสุดจ้าบนี่ Zero Bloom มี แอนิเมชันด้วยนะฮะ ตรง Zero Point อยู่ตรงปลายปืนสุดเท่ แล้วก็ skin ครับ Rebirth Raven นะฮะ จาก ดี ซี ว่ะ Teen Titan ว่ะ ผมไม่เคยดูอ่ะ เคยดูแต่แบบเป็นการ์ตูนตัวเล็กๆอ่ะ ที่มีพวกหุ่นมีตัวหุ่นยนต์ด้วยไซบอร์กอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยดูแบบตัวโตแบบเนี้ย เฮ้ย จาก ดี ซี ว่ะ ทุกคนใครรู้จักก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมไม่เคยดูนะ ต้องขอโทษด้วยนะฮะ มีพลังอะไรไม่รู้เหมือนกันคนนี้ แล้วอันนี้ครับ ไม้ขุดฟรี เฟี้ยว ถึงว่าหน้าตาคุ้นๆ เหมือนเคยเห็นนะ แต่ไม่เคยดูจริงๆ ต้องขออภัยครับ แล้วนี่ครับ Dimension Gate ว่ะ Dimensional Gate เป็นประตูวาร์ปนะ นึกถึง เอ่อ Doctor Strange นะฮะ ประตู Dimension มิติ Dimension อะไรเงี้ย โคตรเท่กระเป๋าวาร์ป ก็ถ้า emote ของเธอ เชด เป็นการขู่ศัตรูด้วยการหยิบลามะนะฮะ เท่ แล้วก็อันนี้เป็นร่าง perform เหรอ อ๋อ ร่างคลาสสิกนะฮะ ยอด โอเคต่อครับ skin ปืน Sprite Rich นี่ก็เป็นพวกรูป loading นะฮะทุกคน ก็ ปีกว่า ร่ม glider แบบสุดเท่ เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้สวย ก็สวยอะ่ะ เออ กระเป๋า นี่ก็ฟรีอีกเหรอ เฮ้ย ไม่ต้องเติมก็ฟรีว่ะ ได้ของฟรี แต่ต้องเล่นให้ถึงนะทุกคน ต้องเล่นให้ถึง tier เก้าสิบสาม นะฮะ เออ มันก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ถ้าโดดร่มแบบลำแสง สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็ ที่ขูด ว้าว แล้วก็ ตัว tier ร้อย แอสไป Assassin ว่ะ อย่างเท่ครับ ใครที่แบบแนวนักฆ่านักฆ่าน่าจะชอบ แล้วก็นี่ emote ของเธอ ทำอะไร เชด I am Iron Man <laughs> ดู Iron Man โอเค อันนี้ก็เป็นพวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร แถมนะครับ แถมนะ อ๋อ มีท่านั่งด้วยสบายๆนะครับ แล้วก็ที่ Tomb Raider เหรอเนี่ยครับ Tomb Raider จากเอ่อยุค แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ ยุคเก่า <laughs> แล้วก็ skin ไดโนเสาร์นะฮะ ทานาทาราน่านะครับ แบบอัปเกรดสีนะ ชุดฉาดสวยงาม อย่างเท่ แล้วก็ครักด้วยฮะ โอ้อันนี้เท่ดี อันนี้เท่ดี เฮ้ย ใช้ได้ นึกถึง Angry Bird ว่ะทุกคน ใช่ไหมนึกถึง Angry Bird แล้วก็อันนี้จาก ดี ซี เหมือนกัน Rebirth Raven เลยฮะ เกิดใหม่สวยงาม นี่เฟี้ยวดี แล้วก็ที่เหลือก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับยังไม่เปิดเผยออกมาเนาะผมคิดว่าน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับ ดี ซี แน่เลยอะช่วงนี้แบบจะมีหนัง ดี ซี ที่เขาตัดต่อใหม่มาลงด้วยเอ่อ Justice League นะ น่าสนใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขา มีคำว่าเนมาด้วยนะทุกคนน่าจะมีนักฟุตบอลเนมามาแน่นอนนะน่าสนใจมากนะครับโอเคมาถึงจุดคลายแบ็กกันนะครับตามชื่อคลิปเลยทุกคนตามตามสัญญาแน่นอนนะและทุกคนก็ ฝากทำตามคำขอของผมด้วยก็คือเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ ไปลุยกันใช้ หนึ่งหมื่น V-Bucks ในการปลดล็อก เจ็ดสิบ tier Let's go ต่อที่ <laughs> ถามว่าคุ้มไหมคลิปนี้ไม่คุ้มแน่นอนนะฮะแต่ว่า ได้ความสะใจล้วนๆ <laughs> โอเคเพื่อคนดูอ่ะเนาะ แล้วก็เพื่อความมันนะฮะ <laughs> ฝากทุกคนคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบ skin ไหนบ้างในซีซั่นนี้นะครับ tier ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะส่วนตัวผมนะผมชอบ tier ห้าสิบที่สุดแหละนะไม่รู้มีใครชอบเหมือนผมบ้างแต่เดี๋ยวรับรองเดี๋ยวผมจะอัปเกรด skin นี้ให้มันแปลงร่างได้แน่นอนมันจะเฟี้ยวมากๆเดี๋ยวเจอกันนะฮะโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะเป็นการรีวิวเอ่อ Battle Pass ไปเนาะแล้วก็เติมโชว์ให้ดูนะครับผมไม่ต้องไปเอ่อทำตามก็ได้นะครับมันเปลืองตังค์นะครับค่อยๆเล่นไปมันก็สามารถปลดล็อกได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากเติม Battle พง Battle Pass นะครับผมนะฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำว่า Fortnite ในซีซั่นนี้มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆในเกมกันบ้างนะครับโอเคฝากติดตามไปด้วยเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ